กัดปลาเล็กอยู่ครับแต่ยังไม่เอาเหยื่อ กัดแล้วครับ หมดเลยครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ อ่าไงครับ เห็นกัดปลาเล็กอยู่ครับที่แรก กัดปลาเล็ก ตีไปไม้สองไม้เห็นกัดปลาเล็กอยู่แต่ยังไม่ฮุบเหยื่อ พอเห็นกัดปลาเล็กปุ๊บผมก็เหวี่ยงใส่ตรงที่มันกัดปลาเล็กอยู่ครับ เอาเลยครับ เหวี่ยงเข้าไปปุ๊บ ตบทันทีเลยมันกัดจังหวะเหยื่อที่ดำน้ำนะครับเมื่อกี้เหยื่อดำน้ำอยู่ มันก็เลยกัดตึ๊บอยู่ช้าๆไอ้อยู่ใต้น้ำตึ๊ก มันมีเซนส์มาถึงคันปึ๊กผมรู้ว่าปลากัดปุ๊บก็ลดคันแล้วก็วัดส่วนเลยนะครับ เนี่ยไม้ก็ลกๆนะลกๆเนี่ยน้ำขึ้นใหม่นะครับ เห็นกัดปลาเล็กเนี่ยไม่พลาดครับถ้าเห็นกัดปลาเล็กอยู่ ตีไปด้วยสังเกตไปด้วยนะถ้าเห็นปลากัดปลาเล็กตรงไหนก็เหวี่ยงเหยื่อเข้าไปใส่ได้เลยนะครับ กัดเป็นกบยางหนึ่งเดียวนะครับรุ่น พี หนึ่งนะครับเนี่ยสีม่วงครับ กบยางหนึ่งเดียวจัดว่าเด็ดครับ โดนแน่นอนครับโดนแน่นอน โดนแล้วครับ โดนเขาแล้วครับ โดนเสากล้อง ปลาขึ้นมาโดนกล้องตัวเองนะครับ นะฮะ โดนเข้าไปแล้วกัดเป็นกบยางหนึ่งเดียวนะครับหนึ่งเดียว เอส หนึ่ง หนึ่งเดียว เอส หนึ่ง อันนี้ผมใช้เป็นหนึ่งเดียว เอส หนึ่ง อยู่นะครับ ตามกัดหลายรอบครับ แต่ก็ยังไม่โดนสักที เห็นไหมรอบนี้เข้าไปยังจังครับ ตรงกับพุ้งแก้มครับสองตะขอเลย เนี่ยวิธีการ ใช้การกบยางฮะกับหมายรกๆหมายที่มีพวกผักบุ้งมีหญ้ารกๆเงี้ย เราอย่าไปกอเร็วนะครับเราอย่าไปกอเร็วให้กอช้าๆนะฮะ กอช้าๆกระตุกกระตุกกระตุกคันมาค่อยเก็บสายกระตุกกระตุกคันมาค่อยเก็บสายนะฮะประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเรากอเร็วปุ๊บเหยื่อมันจะบางทีก็จะสะบัดไปเกี่ยว ผักบุ้งเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรเงี้ยมันก็จะ ทำให้เรา ตกได้ไม่สนุกนะฮะให้กอช้าๆนะครับกอช้าๆแล้วเวลา เห็นปลาขยับขยับให้เรากระตุกสายกระตุกกระตุกกระตุกคันอย่างเงี้ยให้เหยื่อมันปึ๊บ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 มาแล้วปลามันจะฮุบนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับในการตกปลาในหมายรกๆนะกบยางหนึ่งเดียว จัดว่าเด็ดครับ กัดแล้วครับ มาครับ ดูครับ ใหญ่เลยครับ ใหญ่เลยครับ ใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้โห โลกว่าครับ โลกว่าเลยครับตัวนี้ ใหญ่ ใหญ่มาก กัดอยู่ใกล้ๆเลยครับ โน่นนะฮะ ผมไม่มี gripper มานะครับ ผมจะจับสายดึงขึ้นมาให้ดูเลยเนาะฮะ ตัวใหญ่ฮะ ตัวใหญ่เทียบกับฝ่ามือผมเลยเนาะ ตัวใหญ่ยาวเฟื้อยเลยฮะ โอ้โห กัดเป็นกบยางหนึ่งเดียวนะครับ หนึ่งเดียว เอส หนึ่ง นะครับ ก็หมายเดิมฮะ ยืนจุดเดิม ยืนจุดเดิมกับตัวที่ได้ไปก่อนหน้านี้นะครับ ผมยืนตีอยู่จุดนี้เพราะว่าเห็นปลามัน เห็นปลามันกัดปลาเล็กเยอะนะฮะ ก็เลยยืนตีอยู่จุดเดียวเลย ก็เป็นอย่างที่คาดครับ ฮุบเข้าให้นะฮะ โอ้โห ไซส์ ดูไซส์ก่อนครับ น่าจะประมาณโล โลสามโลสี่ได้ครับตัวนี้ ตัวขนาดนี้ ตัวใหญ่มาก กบยางหนึ่งเดียว จัดว่าเด็ดครับ